สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาผัดกะเพราเนาะกะเพราหมู วันนี้เอามารวมๆกันในจานนี่เจ้า ผัดคือป้าป้าเนาะแต่ใส่พริกไปเยอะเจ้าใส่พริกน้อยๆเนาะ ถ้าใส่พริกเยอะเปิดกินบ่ได้เนาะเปิดกินได้เจ้าอาหารไทยบางอย่างแต่เขาต้องใส่พริกนิดหนึ่งอีกอะแต่ใส่ใบ กะเพราเยอะๆเอาไปทำกันเนาะเจ้า อันนี้มันจะไข่เป็ดนะเจ้าเป็นไข่ไก่เนาะ ไข่ปะไข่ไก่เปลือกสีขาวก็มีเจ้าเมืองนอกเจ้า ไข่เปลือกสีขาวนี่ม่อนขาว จะเยอะกว่าม่อนแดงเจ้า ม่อนขาวม่อนขาวจะเยอะกว่าสีแดงอีกอะ ทอดใส่ผัดกะเพราเนาะ กะเพราไข่ดาวกะเพราหมู อันน้ำมันใส่ไปเจ้าใส่หำน้อยหนึ่ง ตะกี้ป้าดาเอาใส่อัน เอาทอดไข่เนาะ กระทะทอดไข่ ใส่น้ำมันอีกนิดนึง เอาพริกลงเลยเจ้า ใส่พริกนิดหนึ่งเนาะ เพราะว่าอันเอาทำให้ป้าป้ากินเนี่ยจ้ะ ป้าป้าเปิดบักกินเผ็ดเนาะ ใส่พริกขี้หนูสองเม็ด <laughs> ใส่พริกขี้หนูสองเม็ดเจ้า แล้วใส่กระเทียมเยอะๆจะใส่เครื่องปรุงเยอะๆ หมูนี่ก็ซับก็มีซอยก็มีเจ้า เอาปนๆกันเนาะ จะเร่งไฟแห้งๆก็บ่ได้เจ้า เพราะว่าอันเดี๋ยวน้ำมันมันกระเด็นเนาะ เต็มอันผาผนังเนี่ยเจ้าป้าดาวลืมเอาอัน ตีบังน้ำมันมามาบังเนาะ มันก็อยู่ตั้งหลังเนี่ยเจ้ากระดาษฟอยล์นั่นแหละ เจกระดาษฟอยล์เนาะตีบังอันเตาแก๊สอลูมิเนียม อลูมิเนียมอลูมิเนียม หอมหอมฮะหอมใบกะเพราอ่ะเนาะ นี่เป็นหมูนะเจ้า กะเพราหมูเนาะ หลายวันก่อนก็ทำก็กำอ่ะอันนั้นเป็นของป้าดาวเนาะ ป้าป้าเพิ่นกินมาได้อันนั้นอ่ะ พอเพิ่นหันป้าดาวกินทำให้จิ้มล้อเนี่ย ป้าดาวก็ทำให้เพิ่นแบบประเภทอีกกันเนาะ หมูนี่ ป้าดาว ใจวิธีลาบหยาบๆซอยออกมาแล้วก็ลาบหยาบๆเจ้า ใส่ซอสหอย ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำตาลไปจ้อนหนึ่งเจ้าใส่น้ำตาลใช้กรวดเนาะ ขอเยาะน้ำนิดหนึ่งเจ้า ป้าดาวต้องผัดหมูสุกๆกันนะเนาะเพราะหมูสุกมันก็บดีอะเนาะ หมูมันมันได้สับละเอียดด้วย ป้าดาวเอาอันใบตะเภาตำโคกกับพริกตัวเกี้ย แล้วก็เอาใส่ทีหลังตัว หอมหอมหอมเต็มบ้านเลย ใส่พริกสองเม็ดจับพอดีเลย ถ้าอันบนจะกินมาได้เนาะ เสร็จเรียบร้อยละผัดกะเพราหมูไข่ดาว ง่ายๆ สูตรเผ็ดกับบะเผ็ดมันก็ล้ำเหมือนกัน ทำกินได้ทั้งนั้นเจ้าเผ็ดกับบะเผ็ดเนาะ ทำกันดูนะเจ้าบ้านเฮาจะพ่ายของเครื่องปรุงก็เยอะเนาะ เครื่องเครื่องปรุงป้าดาวก็ใส่ตามที่มันผัดมาเยอะเนาะ อาหารจานเดียว อืม อันนี้ยังมามีข้าวแต่นะเจ้า ข้าวอยู่ตั้งนอก <laughs> อันนี้มีแต่ผัดเนี่ยหมู กะเพราหมูกับไข่ เดี๋ยวป้าป้าเปิ่นเอาข้าวใส่ไว้ตีเนาะ ทำกันดูนะเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะเจ้า ป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอจบก่อนเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเนอะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ